กาลครั้งหนึ่ง Award ในปี 2024 นี้นะครับนะเรื่องราวจะมีของใครบ้าง และเรื่องราวของใครจะติด top three ของเราบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่า คือเดินไปเพื่อที่ไปถึงหน้าประตูแดนเนี่ยแต่ก่อนที่จะถึงหน้าประตูแดนเนี่ยคือเขามีล้ม
คือโดนแล้วแล้วล้ม
โดนแล้วล้ม
ล้มแล้ว
โอ้น้าคดีอะไรอ่ะทำไมน้าใส่เยอะแยะเลยอ่ะ มันไม่ได้บอกสองเส้นนะทำไมน้าใส่เยอะแยะเลย
เราใช้เยอะ
ใช้จนหลุด
ใช้จน
ขาดสติ
ใช้จนหลุดขาดสตินี่ผมพูดเลยไม่อายเลยคนหลุดจำได้หมดเลย
ครับ
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจจะมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
ฝากติดตามช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่กันด้วยนะครับ เพื่อมุ่งหน้าสู่ 2 ล้าน subscribe และอีกหนึ่งช่องทางที่อยากให้ติดตามนั่นก็คือเพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆทางช่องเรา กดลิงก์ไปใต้คลิปนี้เลยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ก็ผ่านไปแล้วนะครับในปี 2024 นะฮะช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่ก็ก้าวเข้าสู่ปีที่ 5 แล้วนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะ ขอบคุณ FC ทุกคนนะครับที่ติดตามเรามาจนถึงวันนี้นะครับ เอาล่ะนะครับ เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ในปี 2568 นี้นะครับผมช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่ก็ขออวยพรให้ FC ทุกคนนะครับ แล้วก็คนในครอบครัวทุกท่านนะมีความสุขมากๆนะครับ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังดังปรารถนานะครับ มีเงินมีทองไหลมาเทมานะครับ แล้วก็ใครที่คิดถึงโปรเจกต์ใหม่ๆนะครับ ธุรกิจใหม่ๆ ก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ เอาล่ะนะครับ ก็มาถึงช่วงของกาลครั้งหนึ่ง Award ในปี 2024 นี้นะครับนะเรื่องราวจะมีของใครบ้าง และเรื่องราวของใครจะติด top three ของเราบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่า 3 อันดับแรกยอดวิวสูงสุดตลอดกาลจะมีใครบ้าง เริ่มที่อันดับ 3 คือ
เราตัดสินมาตลอดเหลือ33 ปี 4 33 ปี 4เราต้องไปบางขวางแล้วพอวันที่นะกลับมาจากศาลปุ๊บเงินมีเท่าไหร่อยู่ในแดนก็แบ่งให้ลูกน้องไว้ใช้วันนั้นนะเหลือเงินกลับไปประมาณ 400,000 ให้ พกไป
ตามเราย้ายไปที่เรือนจำขวาง
ที่ บางขวางแล้วก็ บางขวางจะรอรับเงินไว้พอรู้ว่าเราจะไปแล้วพอนี้อยู่ไปอยู่ไปแดน6เดินแรงแล้วกูรับบอลรับมวยบ้างแล้วกูแทงรับบอลรับมวยแทงแม่งด้วยอะไรด้วยสารพัดเลย
รับด้วยแทงด้วยคือมั่ว
มั่วไปเลยเล่นให้มันคลายเครียดไงเข้าใจป่ะ
นี่นะคือจุดประสงค์ของหมูเนี่ยคือไม่ได้ต้องการอะไรเลย
พออยู่แดน6ได้3 เดือนมันเอาน้าไปแดน3
เพราะอะไร
เพราะว่าน้าเริ่มมีอิทธิพลแล้วแดน6
ก็เลยต้องเชิญย้ายหน่อย
เชิญย้ายไปแดน3น้าก็ไปอยู่แดน3ปุ๊บคิดไปคิดมากูทำบ่อนแม่งเองดีกว่าคราวนี้ก็เลยว่าเป็นเจ้าของบ่อนเองแล้ว
โอ้โหเดี๋ยวก็ต้องถามก่อนที่คิดจะเป็นเจ้าของบ่อนตอนนั้นแดน3มีสัมปทานใครหรือยัง
มันมีสัมปทานอยู่แต่พอเขาเห็นเราไปเขาก็หลีกให้เรา
เดือนแรกเลยได้กำไรเท่าไหร่ในการทำบ่อนตรงนั้นนะ
เดือนแรกเราเก็บตรงได้เฉพาะทำบ่อนตรงนั้นอ่ะหักค่าใช้จ่ายแล้วเราเหลือประมาณเกือบ10 ล้านอ่ะ
โอ้โห ก็คือน้ำหมูของผมนี่เองนะน้ำหมูคลองเตยนะผมนะก็พอมาดูคลิปนี้ก็ ทุกคนหลายๆคนนะครับที่ชื่นชอบในตัวน้ำหมูนะคิดถึงนะรวมทั้งช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่ด้วยนะครับแต่เขาไม่ได้จากไปไหนนะเขาอยู่ในความทรงจำของพวกเราตลอดไปครับผมเอาละมาอันดับที่2ยอดวิวสูงสุดตลอดกาล คือ
เข้าโรงพยาบาลเสร็จแล้วก็ใส่สลงก่อนแต่คุมตวนแม่ประชาชนเห็นตวนเรา
โอ้โห
นี่ฮะจังหวะเข้าทางเยอะสงขลาอิสลามเยอะแล้วทุกคน
ครับผม
สลงใส่ทั้งจังหวัดเป็นเรื่องธรรมชาติแล้วผมก็อิสลามด้วย
เราอ๋อใช่แล้วบางมัดคืออิสลามอยู่แล้วด้วย
ดีๆผมมันอิสลามไม่ดี นี่
เอาแล้วการเดินของเรา
ผมก็เอาเชือกมัดนี่นะ ที่คอ
ขึ้นมา
แล้วตรงนี้มันก็เก็บเสียงหน่อย
อ๋อในการ
นึกภาพที่เราจะเตะบอลเราต้องผูกตัว
เหมือน
ที่หน้าแข้งสนับหน้าแข้ง
สนับหน้าแข้ง
แล้วนั่งดื่ม เหล้าตอนแรกแก้ว กระเบื้องก่อนแก้วใสก่อนเนี่ย
ก็นั่งกินเหล้าพร้อมตัวหนึ่งนะสโลปปิดไว้
ได้ขวดหมดไปกลมแล้ว เราเข้าห้องน้ำนี่แม่งเราก็เมาแล้ว จากเดินเบาๆนี่นะกองแกงกองแกงเลย
ตวนเตินเริ่มหลุดนะความเมาอะนะ แล้วก็ไม่สนด้วย
ไม่สนขวดกลมสองมานี่แม่งรำคาญถอดสลงพาดเก้าอี้แม่งแล้วนั่งกินเลย ผู้คุมก็ปวดหัวหมด
บางคนเนี่ยไม่รู้ว่าผมมาหัวเราะอะไรนะลองนึกภาพนะตอนมีสโลกกินเหล้ามันก็คนทั่วไปนึกออกปะพอกลมที่สองกูไม่ไหวแล้วกูเมาแล้วเกะกะพอสโลกปุ๊บทีนี้ตวนโผล่ดิ แล้วมันเป็นข้างนอกอ่ะนึกออกไหม
เราบอกไม่เป็นไรหัวหน้าอะไรเฉยๆนะ เราก็ดื้อแล้วนะเมาจัดเลยนั้น
ครับ
บูเลเบิล2 ขวด ชีวัตบอก12 ปีชีวัต12 ปีนี่ชีวัต50 ปี
โอ้โห
อีกกลม นี่เช็คบินเสร็จผมก็บอกหัวหน้าผมขับเอง
ขาไปวันนั้นไปโรงพยาบาลใช่ไหมปุ๊บออกจากโรงพยาบาลเราขับจากที่ก่อนหน้านั้น10 กว่าครั้งอ่ะผู้คุมขับ
วันนั้นเรานึกไม่เยอะเดี๋ยวขับเอง
คาตวนมาอย่างนั้นด้วย
ถ้าขับไม่ได้ปกติแต่พี่เรียนถ้าเรื่องติดใจขากลับเมาเลย หัวหน้าผมขับไปนั่งผมขับเองผมเมาเลย
โอ้เมาอ่ะนะความเมาอ่ะนะ
สรุปแล้วขับมา ได้ไม่กี่โลก็ มาบนสะพานตีนสุรานนท์สะพานเปรมสะพานก็มุดแม่งเลยปึ๊ดปึ๊ดหัวเขาท้ายไปเจอรถขายต้นไม้ รถกระบะแต่ที่มันทำเขาเรียกอะไรครับ
กระบะแกงหลังคาสูงหลังคาสูง
ที่เรามุดไปปุ๊บมุดไม่รอดเลย หน้ารถแม่งไปเกี่ยวท้ายรถเขา แล้วท้ายรถเราก็ฟาดกับ ฟุตบาท ก็พลิกคว่ำ
เลย แน่นอนครับเป็นใครไปไม่ได้ครับนั่นก็คือบังมัดคลองตันนะครับหรือกงบอยั่นที่หลายๆคนรู้จักนะครับผมยอดวิวทะลุไปถึง 3,200,000 วิวนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณ FC ทุกคนนะฮะที่กดเข้าไปดูกับบังมัดคลองตันครับผม และอันดับหนึ่งที่มียอดวิวสูงสุดตลอดกาล คือ
มันมีคนคนหนึ่งย้ายเข้ามา
ครับ
ทรงเหมือนแม่งเหมือนพวกทหารเลยแล้วทีเนี้ยเราไปทำอะไรเราไปอยู่ที่ไหนเราไปใช้เครื่องไอ้เหี้ยทำไมกูเห็นมึงตลอดเลยวะเข้าใจป่ะมึงจะอยู่ในสายตาเราตลอดเหมือนมันมองเราอยู่ในสายตามันเราคุยโทรศัพท์มาเงยหน้าเจอมึงนั่งอย่างนี้แหละบางทีมันนั่งอยู่ใกล้เนี่ย แล้วประกอบด้วยลูกพี่เราเป็นหัวทะเบียนเขาโทรบอกเราเลยบอกว่าเมงระวังนะคนคนนี้ที่ย้ายมาใหม่เนี่ยไม่มีประวัติคดีแล้วผมถามว่าแล้วเขาได้ย้ายมาได้ยังไงมีประวัติคดีเขาบอกงี้นะภูมิลำเนาเมียเขาอยู่ที่นี่ผมก็เลยบอกว่าไอ้เชี่ยรัตนะมันไม่เคยมีภูมิลำเนานี่หว่า พี่ไปเช็คให้ผมหน่อยดิว่ามันเป็นใครเอาแล้วทีนี้คาใจแล้วแล้วพอเราเขามานั่ง เวลานั่งเข้าแถวเช็คยอดเขานั่งอยู่ข้างหน้าเรานี่แหละมันไม่ได้นั่งขัดสมาธิหรือไม่นั่งยองมันนั่งท่าทหารเทพบุตรอ่ะเขานั่งเงี้ยนั่งเช็คยอดเนี่ย ท่าเทพบุตรท่าของทหารที่ฝึกมา มันจะชินเวลามันนั่งมันจะชินมันจะไม่รู้ตัวมันนั่งเราก็มองปุ๊บโอ้ยเหี้ยแม่งค่อนข้างชัดเจนว่ะ
ทีนี้ต่างคนต่างจับเลแล้วเพราะว่าเรารู้ข้อมูลมาแล้ว
ทีนี้กูจับเลมมั่งแล้ว
เอา
แล้วแม่งไม่ใช้โทรศัพท์เลย
เริ่มสนุกแล้ว
แต่ว่าลูกพี่เรามาบอกซ้ำอีกรอบหนึ่งบอกว่าเปอร์เซ็นต์แม่งสูงว่ะเพราะว่าหัวทะเบียนแม่งยังปกปิดเลย
ครับ
หมอเหี้ยมันไม่ธรรมดาเลยคนเนี้ย ปึ้งทีนี้เราก็ออกลูกเกเรเลยเราเจอแล้วเนี่ยไม่รู้เราตำรวจไม่ตำรวจแต่เปอร์เซ็นต์เยอะ
แต่มึงอยู่ในคุกกับกูแล้วอ่ะ
หาเรื่องเลยตำรวจอะนี่มันคุกนี่มันโจรมึงมาคนเดียวมึงเสกกูแล้วใช้โทรศัพท์อยู่เราก็ตบโทรศัพท์แม่งเลยมึงเอาโทรศัพท์ใครไปใช้วะก็คุยบอกว่าโทรศัพท์คนในบ้านอะไรเงี้ยก็คุยทำหน้าแบบเจียมเจียมอ่ะ เราก็กระตุกมันมันก็ไม่สู้เราทีนี้ปุ๊บเราก็ใช้ชีวิตแม่งชัดเลยชัดขึ้นไปเรื่อยอ่ะเราให้เวลานะเราไม่ได้ตัดสินใจว่าคนนี้ต้องเป็นไม่ใช่นะเราให้เวลาเกือบเดือนจนผมค่อนข้างจะแน่ใจแล้วทุกอย่างเลยการกระทำมันอ่ะ แล้วมันจะมีเรื่องราวแปลกๆเข้ามาอยู่เรื่อยเลยในรัตนบุรีผมก็เลยตัดสินใจประชุมกันบอกว่าใครจะเชื่อผมบ้างถ้าผมพูดอะไรเงี้ย พ่อบ้านอ่ะพวกหัวเรือมันนะเดี๋ยววันเสาร์เนี่ยปิดตายเลยตำรวจก็ตำรวจเถอะเดี๋ยวปิดกล้องวงจรให้หมดแล้วฆ่าแม่งเลยก่อนเที่ยง
เหม่งปากดำนั่นเองครับผมโอ้โหยอดวิวทะลุไปถึง 5,900,000 วิว โอ้โห ก็ครองอันดับหนึ่งยอดวิวสูงสุดตลอดกาลไปนะครับเพื่อไม่การเสียเวลาครับเรามาดูเรื่องที่2กันเลยนะครับเรื่องนี้เราตั้งหัวข้อว่า โหดทะลุแดนโอ้โหแน่นอนครับเรื่องราวต่อไปนี้คือ3อันดับโหดทะลุแดนนะครับเพื่อเป็นการเสียเวลาครับโหดทะลุแดนอันดับ3คือ
ฉันก็เป็นแค่คนเล่าเรื่องราวเรื่องของคนที่เคยอยู่ข้างใน ประสบการณ์ชีวิตที่เคยผิดพลั้งพลาดไปในวันก่อน ไม่คิดที่ใครลองทำตามแค่อยากให้มันเป็นอุทาหรณ์
และนี่ก็อยู่ไปจนที่ว่ามาโดนมาเล่นของมาก
เราเล่น
เล่นเยอะ
เราเล่นเยอะใช้เยอะ
ครับใช้เยอะแล้วทีนี้มาทีเนี้ยเริ่มสติไม่ดีดิหลุดบ้านเราบิน
แต่เราก็ยังไม่ตัดสินถูกไหมยังอ่ะเราเอานี่เหตุการณ์นี้เราใช้เยอะ
เราใช้เยอะ
ใช้จนหลุด
ใช้จน
ขาดสติ
ใช้จนหลุดขาดสตินี่ผมพูดแบบไม่อายเลยคนหลุดจำได้หมดเลยเหมือนผมเนี่ยผมนี่จำได้หมดแต่ว่าช่วงนั้นเราจะคิดแบบหลายๆเรื่องมารวมกันเป็นเรื่องเดียว
คือจำได้หมดแต่ควบคุมตัวเองไม่อยู่
ใช่เนี่ยผมอยากเตือนน้องๆเลยนะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนี่ยก็เราเล่นพอรู้รสชาติก็พออย่าไปหมกมุ่นมากเหมือนผมนี่หมกมุ่นมากตอนนั้น
แต่ก่อนเตือนเราต้องเล่าเหตุการณ์ก่อนว่าการที่เราหลุดแล้วใช้เยอะเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
เอาเงี้ยเอานอนในห้องเนี่ยเขาเล่นหมากรุกกันเนี่ยไอ้นี่บอกไอ้สัตว์มึงแน่จริงมึงรู้ดิไอ้นี่บอกเดี๋ยวมึงก็รู้มึงลุกก่อนดิเอาผมนอนอยู่หน้าห้องไอ้สัตว์มึงว่าใครวะ
เอาแล้วไง
ผมลุกขึ้นมาหลับสองคนเลย
โอ้โห แม่บอกแค่อีกแล้วไอ้การที่เขาพูดคุยกันน่ะคือมึงรู้มาก่อนคือไอ้ม้าเนี่ยหรือว่า
ใช่ม้าหมากรุกเนี่ย
ม้าหมากรุกกระโดดลุกสิมึงก็ลุกมาก่อนสิ
ใช่ ใช่แต่เราคิดไปเอง
ทำให้สองคนกำลังเล่นหมากรุกกัน
ไม่รู้เรื่องเลยหลับไม่รู้เรื่องเลย
หลับแบบไม่รู้เรื่องเลยนี่นะน้องๆเราลุกมาถึงก็ย่ำเลยตุ้มตังตุ้มตังตุ้มตังเลย
ใช่ใช่
แบบนี้เลยเหรอ
แบบนี้เลยมัน
แต่ต้องบอกว่าเราหลุดแต่เรารู้ตัว
เรารู้ตัวเพื่อน
ว่าเราทำอะไรลงไป
ใช่
แต่เราควบคุมอารมณ์ลูกควบคุมตัวเองไม่อยู่
ควบคุมตัวเองไม่อยู่
แล้วยังไงฮะแล้วเป็นไงแล้วพอหลังนั้น
ก็ยาวไปเลยนะ
แล้วสองคนนี้เป็นไง
สองคนนี้ก็หลับตามระเบียบไป
แล้วพอเขาฟื้นมา
ฟื้นก็มาบอกพี่ผมผิดอะไรก็บอกว่ามึงท้าใครลูกเขาบอกพี่ผมเล่นหมากรุกแล้วก็เฮียมึงพูดประชดกูนี่หว่ามึงอ่ะนินทากูและมึงท้ากูเรายังเชื่อไอ้ดำอยู่
ก็เป็นพี่แมวบ่อแคนั่นเองนะครับผมโอ้โห โหดจัดนะครับแต่ยังไม่โหดพอนะครับผมเพราะเรื่องราวต่อไปนะอันดับ2ของเรามันน่าจะโหดกว่าอยู่แล้วครับไปดูกันเลยดีกว่า โหดทะลุแดนอันดับ2คือ
ฉันก็เป็นแค่คนเล่าเรื่องราวเรื่องของคนที่เคยอยู่ข้างใน ประสบการณ์ชีวิตที่เคยผิดพลั้งพลาดไปในวันก่อน ไม่เคยคิดให้ใครลองทำตามแค่อยากให้มันเป็นอุทาหรณ์
คำพูดของอำนาจกับบดินทร์เนี่ย
ครับ
ได้ลั่นออกมาเนี่ยคือบ้านไหนใครเขาก็เอาด้วยเผื่อเพราะว่า
เผื่อเอาด้วย
คนคนนี้คือ
สั่งเป็นสั่งตายได้ในเรือนจำกลางพิโลกในยุคนั้น
ใช่แล้วคือคนบุคคลคนนี้ที่ว่าฉายาของเม้งเนี่ย
ครับ
ก็ผมถึงถามว่าคำว่าเวียนี่คือยังไงคุณมอง
ฮะมันเหมาะสมกับเหตุการณ์ครั้งนี้ไหม
ใช่
แล้วเป็นไงต่อความไปปุ๊บ
ก็โดนไอ้ตรงนั้นเราก็ไม่ได้มานั่งนับหรอกว่ากี่รูกี่รูใช่ไหม
ครับอ๋อคือพอล้มไปแล้วหลังนี้นะก็ยังพึ่งยังตอมอยู่พึ่งก็ยังตอมอยู่ตึ๊บตึ๊บ
ก็จน
ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ
พอเริ่มจะแยกเรารู้ว่าตายแล้วก็มีพวกน้องมาอีกก็มีอยู่ก็คงน่าจะมันจัดหรือว่าคงจะและจัดไม่รู้ก็ได้มีคนนึงเข้ามาก็น่าจะเต็มที่อ่ะ ก็ได้คอมเลย
มีอีกแล้วโทษอีกคนนึงซึ่ง เอ่ย
ก็คือปิดท้าย
ไม่อ๋อยังไม่เอ่ยนาม
เอ่ย ปิด
เข้ามาปิดท้ายจะบอกว่าเป็นดอกสุดท้ายก่อนจาก
ดีกว่า สุดท้ายดีกว่าก็ได้คอม
ค่อม
แล้วก็
ค่อมล่างเขาอะ
ค่อมล่างเลยแล้วก็นี่เลย
กดไปที่
หน้าอกเลย
หน้าอกอ๋อซึ่งเขานอนหงายอยู่
ใช่น่าจะคว่ำน่าจะหลัง
คว่ำกดไปที่กลางหลัง
กดเลย ก็นึกภาพความ คนนี้แรงดีไม่ดีอ่ะ ก็ปึ๊บจากเนี่ยทะลุเนี่ยโดนปูนเลยตะปูนเนี่ย
โอ้โห
ก็ปูนนี้เลยอ่ะ
ความแรงเหวี่ยงของเขาเนี่ยการที่แบบ
ใช่
กดกระแทกลงไปเนี่ยหลังทะลุหน้าอก เหล็กถึงปูน
ใช่
โอ้โห เดียลายวัดโบสถ์ครับผม เสียวแทนเลยนะฮะนิ้วดัชนีของเรานั่นเองครับผมเอาละนะครับยังโหดไม่พอนะครับเพราะว่าอันดับหนึ่งรออยู่แล้วนะครับและอันดับหนึ่งโหดทะลุแดน คือ
ฉันก็เป็นแค่คนเล่าเรื่องราวเรื่องของคนที่เคยอยู่ข้างใน ประสบการณ์ชีวิตที่เคยผิดพลั้งพลาดไปในวันก่อน ไม่เคยคิดให้ใครต้องทำตามแค่อยากให้มันเป็นอุทาหรณ์
ไอ้ที่อยู่โรงครัวเนี่ยเพราะโรงครัวติดกับแดน8เนี่ยไอ้ตัวเล็กอยู่กับน้าไหมเดี๋ยวน้าทำเรื่องอ่ะเฮียเอาอีกแล้วแล้วไอ้เฮียมองหน้าอ่อนนี้นะ
อืม
โอ้ยน้าไม่หรอกผมอยู่แดน8ได้สบายแล้วปลูกผักแดกแล้วพวกนี้
อืม
เราปากหมาอยู่แล้ว
ครับ
ปลูกผักแดกเป็นวันพอแล้วไม่ต้องอาศัยโรงครัวหรอกไอ้สัตว์ไม่พูดงี้นะ
อืม
ไอ้สัตว์โอ้โหมันหนวดแม่งเยอะไอ้สัตว์
อืม
อย่าพลาดนะไอ้ตัวเล็กกูเสียบตูดแม่งแน่ไม่พูดงี้นะ
เหรอ
แม่งพูดงี้นะไม่ได้แดกกูหรอกแม่งก็สวนกลับเลยแม่งสวนเลยนะเดี๋ยวเจอกันมึงไม่มาเดี๋ยวกูไปเองผมรอแล้วบอกงี้ผมรอ
อืม อืม อืม
มาเร็วๆนะเพราะอีก 6 เดือนจะถอดตัวแล้ว
อืม อืมคือตอนคุยกันนี่คือว่าเขาอยู่
มันกำแพงมันเป็นแบบ
กำแพงกั้น
ไอ้ลวดอะไร
ลวดตะข่ายกำแพงลวดตะข่ายอ๋อคือเห็นหน้ากัน
เพราะว่าเห็นมันอยู่โรงครัวไงมันติดกับโรงครัว
ครับ ครับ
แม่งบอกว่าอาทิตย์นึงอ่ะเดี๋ยวกูย้ายเดี๋ยวกูทำเรื่องย้ายเดี๋ยวกูไปหานะตัวเล็ก
อืม อืม
แล้วว่ามาเร็วๆนะจะถอดตัวแล้วขี้เกียจเปลี่ยนเส้นใหม่ พูดแม่งเงี้ย
อืม อืม
เนี่ยเข้าเดือนที่6 เนี่ยจะถอดแล้วจะถอดแล้ว
ครับ อืมอืม
อีกไม่กี่วันเนี่ย10 กว่าวันจะทำเรื่องแล้วไอ้เหี้ยแม่งลงไปจริง
อืม ครับ มาจริงโอ้โหเอาแล้วไง
นี่แม่งลงจริงไอ้สัตว์แม่งขอลงห้องเดียวเราเลยผมก็นึกในใจแล้วไอ้สัตว์แม่งต้องมีอะไรแล้ววันเนี้ย
แสดงว่าคนนี้ก็ไม่ธรรมดา
นึกในใจแล้วแม่งต้องมีอะไรแล้ววันนี้ต้องมีอะไรแน่เลยกูนะ
ครับอืม
กูต้องโดนอะไรสักอย่างแน่เลย
อืม
แดน8อ่ะแม่งติดกับพวกทำไอ้มันมีพวกจอบขุดอะไรพวกเหล็กกูชาบอ่ะนึกออกป่ะ
อ่าพวกอุปกรณ์ช่างพวกสวนทำไร่ทำสวนเนี่ย
เนี่ย ตกเย็นปุ๊บผมก็ไปหาแม่งตามรังนะโหแม่งเจอกุชาบยาวขนาดนี้เหล็กกุชาบนะเหล็กกุชาบอ่ะ
เหล็กกุชาร์ปอืม ฝนไว้อยู่แล้วเหรอ
มันแหลมอยู่แล้วเหล็กกุชาบอ่ะมันเป็นร่องอยู่แล้วนะ 3ร่องอ่ะ
อืม อืม อืมอืม อืม
ยาวขนาดเนี้ย
ครับ
เสร็จปุ๊บผมว่าไอ้ที่แม่งยาวไปเว้ยต่อด้ามแม่งเลยทำด้ามขนาดเนี้ยแล้วก็ตอกลงมาแล้วมันก็จะเหลือสั้นขนาดนี้พอตอกจากด้ามแล้วฮะ
อืม ครับ
ไม่ขัดไม่เขิดแม่งอะพกแม่งขึ้นห้องแบบนั้นแหละ
อืม
ผมก็เหน็บเลยใส่ถุงเท้ายาวปุ๊บเหน็บเข้าไป
อืม
แม่งก็ตรวจธรรมดาไปช่วยแม่งไม่ได้ใช่ไหม
ครับ
ผมก็เหน็บแม่งขึ้นห้องเลย นับแถวนับอะไรแล้วแม่งมาเลยมาที่นอนเลยเอากาแฟมาให้เอาขนมมาให้ว่าฮะชงเองอะเพราะใช้ไฟอะใช้ช็อตไงช็อตน้ำไง
ครับ อืมอืมครับ
เคยทำอยู่แล้วนะใช้ช็อตน้ำไง
ครับ ไว้อุ่นแกงอุ่นต้มน้ำอ่ะไว้ต้มน้ำอ่ะ
นั่นแหละ มันก็เอาห้องเอามาให้เราก็คิดในใจอะไอ้เหี้ยสายยายกูแดกเหรอเนี่ย
อืม
แม่ง
อืม
ความคิดเรานะ
ครับ
เพราะมึงมาเพื่อสิ่งนี้แน่เลยสัตว์แต่ผมว่าอุ่นใจผมมีอยู่แล้วแล้วกูเตรียมตายแล้วเหมือนกัน
อ่า ครับ
ความคิดผมนะตอนนั้นวัยรุ่นด้วยโหแรงมากเลย 17แล้วอ่ะ
ครับ
เริ่มแบบรู้เรื่องแล้วก็เริ่มฟังไปแล้วแม่งเซ็ตยอสูต่อหาแล้วคือผมเริ่มเป็นแล้วเริ่มรู้ฟังออกหมดแล้ว
ครับ
แล้วพูดได้หมดแม่งก็คุยภาษานี้กันเนี่ย
อืม
กับฝั่งตรงข้ามอ่ะ
ยังไงคือคุยอะไรมั่งในที่จับใจความได้
แม่งบอก ไอ้เสียวดอซืนขอซีหนอนะกูจะเซ็ตยอสูตรต่อแซงมอเลยแล้วก็จับใจความได้
แปลประโยคนั้นว่าอะไรฮะ
ก็มันก็ว่าเดี๋ยวคืนนี้นะ แม่งให้ได้เลยคืนเนี้ยนะแล้วก็
อืม อืม
จับใจความได้นะพ่อเราก็พอได้แล้ว
อืม ครับ
เราพูดได้หมดเสร็จปุ๊บแม่งก็ตะโกนมาเดี๋ยวเสียวดอซูดอนะซ้ายหนอเซินดอศอกบิวนะทนายเดินมามึงบอกกูด้วยฝั่งตะโกนฝั่งเพื่อนนะเราก็
อืม
กูรู้แล้วไอ้สัสเราก็เตรียมของเราอย่างดีแล้ว 3:15 แม่งมานั่งข้างที่นอนนึกออกไหม
ครับ
แล้วก็เฉยไอ้เหี้ยเอ้ยมันนั่งตรงนี้เหล็กช้าแม่งอยู่ตรง
อยู่ข้างที่เขานั่ง
อยู่นี่พลิกข้างแม่งเลยพอพลิกข้างปุ๊บโตดแม่งออกกันนึกออกอ่ะโตดเราก็ต้องไปหามันนึกออกไหม
เนอะ ครับ
มันนั่งเนี่ย
อืม
ไอ้สัตว์แม่งจับตูด
อืม
พอจับตูดได้ปุ๊บผมก็ชักเลย
อืม
พอชักได้ผมไม่ยั้งเลยนะ
ครับ
ผมข้างนี้ทะลุข้างนี้เลยโอ้แม่งดิ้นเลือดแบบนี่
โอ้โห ทีเดียวเลยเหรอ
ทีเดียวเลย
อือหือ
แม่งดิ้นแบบ
ทะลุคอนี่เลยเหรอคอฝั่งหนึ่งเลยเหรอ
แม่งดิ้นแบบปลาดุกถูกทุบหัว
อือหือ
เพราะถ้าผมไม่ทำผมโดนเนี่ย
อืม
นึกออก
ครับ
อ่ะเนี่ยแล้วผมฉายตั้งแต่แผลนี่นะเสร็จปุ๊บโอ้ยแม่งทั้งนายทั้งอะไรแม่งปิ๊บปิ๊บปิ๊บไอ้เฮียนั่นแม่งเรียกนายไอ้เพื่อนมันนะผมก็บอกว่ามึงไม่บอกเข้าไปไอ้สัตว์มึงดูเลยไอ้เฮียจะให้เพื่อนมึงกลัว
ครับ อืม
ผมบอกผมพูดอย่างนี้นะไอ้สัตว์ไม่ต้องมาพูดหรอกภาษามากูรู้
ครับ อืม
กูก็พอได้อยู่
ไอเซ็ตหยอดชุดเดอะไรของมึงเนี่ยกูรู้หมดแหละ
เราว่าอย่างนี้ นั่นนะกูรู้
กูแปลออกหมด
หมด
แล้วพี่เสียบคาไว้เลยเหรอไม่ได้ดึงกลับเลยใช่ไหม
ขาไว้อย่างนั้น ไม่ได้ดึง
อันนี้นะครับบอกแล้วว่าอย่ามาเลื้อยนะครับถึงขนาดว่าจบชีวิตกันเลย โหดจริงๆครับผมพี่ยศกวนอิมเหล็กหรือพี่ยศบอดเรานั่นเองนะครับเป็นยังไงบ้างฮะ3เรื่องราวโหดทะลุแดนนะตรงใจใครบ้างครับผมเอาเป็นว่าไปต่อกันเลยดีกว่านะครับจากเรื่องโหดๆเอาเป็นเรื่องฮาๆบ้างนะผมเอาเป็นหัวข้อว่า3อันดับฮาติดกระแสครับผมลุ้นกันนะครับว่าจะมีใครบ้างนะครับในความฮาในครั้งนี้นะครับผมเริ่มกันเลยดีกว่าอันดับ3ฮาติดกระแส คือ
ผมก็อยู่แดนสี่ผมยังไม่มีอะไรนะอยู่ได้เดือนฝ่าเช้ามาแต่เช้าเลย6 โมงสมยศกฤษฎาพบเจ้าพนักงานที่สวนควบคุมกลางด่วนไอ้เหี้ยด่วนได้สัตว์
ด่วนอีกแล้ว
อ้าวด่วนก็ด่วนแล้วก็เดินผู้ช่วยก็พาเราออกมาเลยจากแดนสี่ออกสวนควบคุมกลางเปลี่ยนชุดเลยไปไหนพี่กลับบ้านนะ <laughs> โกเต้เนี่ย
<laughs> คน
เปล่าไอ้เหี้ยเขาพูดไงออกศาล
อืม
ฎีกา
โอ้
เอาออกศาลฎีกาเหรอโอ้โหเหี้ยจะกลับมาแล้วกูเนี่ยมึงแล้วว่าอย่างเงี้ยแล้วก็
ย คือตั้งแต่ศาลอุทธรณ์ยันฎีกานี่กี่ปีแล้วพี่กว่าจะมามีฎีกาเรียก
ปี8 เดือน
ปี8 เดือน
ฎีกาแม่งตก
อ่ะเอาละ
นี่เปลี่ยนชุดเลย
เอาละ
ชุดสีน้ำตาล
ครับ
ลูกบัวแต่ตาเสียแล้วนะตัวแม่งเส้นใหญ่
ครับ อืม
เห็นป่ะป๋าขอเปลี่ยนตัวหน่อยดิออกศาลโอ้โหใส่เส้นใหญ่ได้เขาบอกได้
อืม
เดี๋ยวป๋าเปลี่ยนให้
อืม
โอ้ยใส่ตายไม่เอาเส้นเล็กใส่ให้อีกเส้น เฮีย โอ้ แม่งเอาเส้นเล็กอ่ะไอ้เส้นทั้งหมดแมวอ่ะ ไอ้ตัวออกศาลอ่ะ มาใส่เสริมให้เส้นแล้วทีนี้แม่งก็เป็น2 บ่วง2 บ่วงเป็น4 บ่วงใช่ป่ะโอ้โหไอ้สัตว์เอ้ยกูไม่น่าปากดีเลยไอ้สัตว์ แม่งแต่ผมก็
หัวหมอ หัวหมอจะอ๋อหัวหมอกว่าเจอปลาเก๋า
เฮีย เสร็จปุ๊บโหเฮียแม่งไม่เหมือนใครเลยเฮีย แม่งเล่นกู2 เส้นเลยเล่นเล็กกับเส้นใหญ่4 บ่วงที่แรกมันก็คุยเราดีนะ
เออ
ไอ้เหี้ยได้ไอ้เหี้ยพอใส่เรียบร้อยเสร็จเนี่ยมึงไงต้องไปแบบนี้แหละ
โอ้
เหี้ยเอ้ย
โหโอ้
แล้วออกป๋าเดี๋ยวเนี่ยผมยกฟ้องแล้วยกฟ้องไงมึงก็ต้องอยู่ต่อไอ้สัตว์อีกจะ3-4 คดี ไอ้เหี้ยแม่งรู้มากที่กว่าเราอีก เพราะยังไงทำไมยกฟ้องปุ๊บมันก็ต้องอายัดใช่ป่ะ เราก็ลืมนึกไปเฮียเอ้ยใช่เว้ยเสร็จปุ๊บผมก็ออกศาลผมไปที่นี่โอ้โหพอเข้าแต่สวนหลังโอ้โหแม่งเท่เราวัยรุ่นนะ
ใครไม่รู้อะก็นึกว่าเป็นคดีแบบว่านี่แม่งแบบว่าต้องแบบ
แล้วเรา
ผู้ร้ายข้ามชาติอะไรแบบว่าระดับประเทศอะไรเงี้ย
แล้วเท่ แล้วโหแผลเต็มตัวเลยเนี่ย
เออ
เต็มเลยนะ
เออนี่ขาโหดแน่เลยอะไรเงี้ย
ทำมาผมจะใส่ถุงเท้าขึ้นมาปุ๊บใส่สนับเนี่ย
ครับ
ผมเล่นนี่แหละถุงเท้าตัดนี่ตัดนี่ตัดนี่ตัดให้มันเหลือแค่
เป็น uncle เป็น uncle
สั้นๆแล้วก็ใส่ตัวโอ้โหเห็นแผล
เอ้ยโชว์แผลด้วย
โชว์แผลด้วย
นี่
เสร็จปุ๊บโหเด็กพิเศษแม่งเยอะ
ครับ
ผมอยู่ใต้ถุนศาลนะพอลงมาทุบชงเชงชงเชงแม่ง2 เส้นนะแม่งเข้ามากันเต็มเลยคาราห้องเต้อะ
โอ้โห
โหน้าคดีอะไรอ่ะ
เออ
ทำไมน้าใส่เยอะแยะเลยอ่ะ
เออ
มันไม่ได้บอก2 เส้นนะ
เออ
ทำไมน้าใส่เยอะแยะเลยเฮ้ยเราก็นี่นะเฮ้ยนี่กูเป็นน้าเลยวะนะ
เออ
นี่กูเพิ่ง17เองเนี่ย16 17เองนี่กูเป็นน้าเหรอวะ
สิ่งที่สงสัยตอนแรกเลยว่ากูน้ากูเป็นน้าเหรอวะ
ไอ้นี่กูเป็นน้าเหรอวะจนเหมือนทุกวันเนี่ย
อืม
ใครขึ้นรถปุ๊บเนี่ยลุงเฮ้ยกูแก่แล้ว เสร็จปุ๊บเราก็บอกอ๋อมาฟังคำพิพากษาศาลฎีกา
อืม
ชั้นต้นประหารฮะ อะไรหรอเนี่ยอุทธรณ์เหลือตลอดโอ้นะคดีอะไรอ่ะขอคดีฆ่ามาฟังศาลฎีกามีใครมาเยี่ยมไหมนะไม่มีเลยกูหิวข้าวชิบหาย
เออ
แม่งสั่งก๋วยเตี๋ยวให้ผมอ่ะสั่งก๋วยเตี๋ยวสั่งน้องสั่งน้ำโอ้โหนี่แม่งยิ่งกว่าขาใหญ่เฮียลูกนี่อยู่ใต้ถุนศาลกูก็สบายเลยนะ
อืม
ผมอิ่มเลยอ่ะแล้วแผลนี้น้าได้
อ๋อ
แผลนี้น้าได้มายังไงแล้วแผลนี้น้าทำไมมันเพิ่งสดๆเลย โอ้ยเล่าแล้วมันยาวนะ แป๊บซี่ถุงก่อนเดี๋ยวกูเล่าให้ฟัง มันก็ซื้อมาให้ผมนะมันซื้อมาให้2 ถุงเลยอ่ะ
ซื้อมาด้วย2 ถุงเลย
เรายังไม่ได้ขึ้นบัลลังก์
อยากฟังจัด อันนี้ก็ตลกนะครับผมนะฮะหลอกกินเป๊ปซี่ได้ยังไงนะพี่ยศเหลือกินจริงๆนะฮะแต่มันมีอยู่จริงนะผมแต่ยังฮาไม่พอครับผมนั่นแค่อันดับ3นะครับผมเอาเป็นว่าผมพาทุกคนไปดูอันดับ2ฮาติดกระแส คือ
มันจะมีไอ้ขาวไอ้ดำอยู่
ในตัวอยู่ในร่างของเรา
มันจะมีไอ้ขาวไอ้ดำอยู่
อยู่ในร่างของเรา
พอถ้าไอ้ขาวมาจะบอกว่าเฮ้ยไอ้แมวมึงดูดีๆใช่หรือเปล่าเนี่ย แต่ถ้าฟิวไอ้ดำมานี่
ไอ้ดำมาทำไง
ไอ้ดำมาบอกเฮ้ยไอ้สัตว์ไอ้นี่เล่นมึงแน่นอนไอ้นี่ว่ามึงแน่นอน
ชัดเจน
ชัดเจน
มันพูดถึงมึงอ่ะ
มันพูดถึงมึงอ่ะ
ตัวไอ้ขาวมาเฮ้ยไม่ใช่หรอกมั้ง
มึงคิดดูให้ดี มันจะเป็นอย่างเงี้ย จะมีสองฟิว
แต่สุดท้ายแล้วอ่ะความที่เราใช้ไอ้ของพวกนี้ไปอ่ะมันจะเสร็จไอ้ดำ
ใช่เสร็จไอ้ดำหมด
ถูกไหมไอ้ขาวต้านไม่อยู่
ไอ้ขาวต้านไม่อยู่เสร็จไอ้ดำหมดบอยจะเป็นน้องที่ผมรักมากและนับว่ารักกันอ่ะบ้านเดียวอำเภอเดียวกันเนี่ยอำเภอเดชเนี่ย ก็นั่งเล่นไพ่ด้วยกันแล้ววันนั้นอ่ะเคหายคิงอ่ะหายไปตัว
ไอ้ไพ่ตัวคิง
ใช่ตัวคิงหายแต่อีสานบอกเคน้องเลยบอกว่าพี่เคหายนะเคหายไอ้เหี้ยมึงว่ากูเคหายเครดิตกูไม่ดีเหรอมึงว่ากูเครดิตไม่ดีเหรอ ไอ้เหี้ยกูไม่เคยโกงใคร ถ้าไม่มีกูขอเลยกูไม่ยืมด้วยถ้ายืมกูชดใช้
เฮ้ย
น้องก็บอกไม่พี่เคหาย เท่านั้นแหละผมเล่นเละเลยเล่นน้อง นี่ที่ผมรู้สึกผิดมากเลย
คือกลางวงไพ่เลย
ใช่และเล่นสองคนพี่น้องนะ
แล้วเล่นอยู่สองคนด้วย
ไม่มีใครกล้ามาเล่นกับผมอ่ะ น้องมาเล่นเป็นเพื่อนที่ดู
อ่ะแล้วเราหยุดได้ยังไงหยุดตัวเองได้ไง
หยุดคือว่าแต่ผมจะมีมันจะมีข่าวมาแป๊บหนึ่ง
อ้าวล่ะไอ้ขาวมา
เอาคนอื่นจะมาลุมใช่ไหมล่ะห้ามลุมนี่น้องกูถ้าคนกูเนี่ยเป็นอะไรกูทำเองคนอื่นห้ามแตะจะเป็นอย่างนั้น
ไอ้ขาวเข้ามา
ไอ้ขาวเข้ามาพอแล้ว ก็หยุดแต่น้องเจ็บไปแล้วอ่ะเนี่ยความรู้สึกผิดผมหนึ่ง
พอเราหยุดแล้วปุ๊บเราเห็นน้องแล้วเราทำไงเราก็กลับไปนั่งกัน
กลับไปนั่งปกติ
อยากจะบอกพี่แมวว่าต่อไปนี้นะครับขอให้มีไอ้ขาวอย่างเดียวนะครับผมถ้ามีไอ้ดำด้วยนี่คือว่าเป็นเรื่องเลยนะครับอันนี้ไม่ใช่ข้างในนะครับพี่แมวนะเอาล่ะครับผมก็เข้ามาอันดับหนึ่งเลยดีกว่านะครับอันดับหนึ่งฮาติดกระแสในกาลครั้งหนึ่ง Award 2024 คือ
ถ้าเป็นข้างในเนี่ยถ้าผมเอาขนมมาให้อ่ะได้ไหม
แล้วคอไหมนะ
ได้ไหม
ได้ นี่หนมเลย
พอทานไปแล้วก็หนมน้ำ
ทานเข้าไปแล้ว
หลายคนไม่เข้าใจหลายคนไม่เข้าใจขยายความหน่อย
ขยายความหน่อยคืออะไร
เหมือนกับว่า
สมมติเนี่ยคือหนมแอล
แอล
หนมแอล
เจอพวก
เจอ
เข้ามาใหม่เลย
หน้าอ่อน
เข้ามาเลยนะอ่อนเข้ามาในคุกใหม่เลยผมว่า
เฮ้ย โหเอาให้กินเอาให้กินไปกินเปล่า ขอบคุณครับผมทานไปแล้ว
เอาอะไรอีกก็บอกนะเอาอะไรอีกก็บอกถ้าหมดแล้วก็บอก
ครับขอบคุณครับก็ทานไปแล้วทานแล้วพอหลัง3 ทุ่มทีวีปิดเนี่ย
นอนห้องเดียวกัน
นอนห้องเดียวกันปุ๊บเดี๋ยวแอลจะเริ่มปฏิบัติการแล้ว
ปุ๊บ3 ทุ่มทีวีปิดปุ๊บ
แอลจะเริ่มมาแล้ว
แอลมาหาใครหาเอิญ
มาแบบทหารราบ
ทหารราบมาไง
แบบลักษณะแบบนี้ แล้วก็สะกิดอ่ะหนมน้า ก็ต้องงงหนมน้าอะไรวะจำไม่ได้อ่ะหนมน้าหนมน้า เรียบร้อยไปกินหนมน้าเข้าไป
หนมน้าหนมน้าทั่วประเทศเลยครับผมเป็นไวรัลเลยนะน้องๆหลายคนอยู่ข้างนอกไม่เคยเข้าไปข้างในก็เดี๋ยวนี้เชื่อเหลือเกินว่าไม่กล้ากินขนมใครแล้วนะไม่งั้นเดี๋ยวโดนหนมน้าหนมน้าแบบพี่เอิญวัดใหญ่นั่นเองนะโอ้ยแล้วเชื่อเกินครับอันดับหนึ่งนี้ไม่มีใครคอรหาแน่นอนนะต้องยกให้เขาเลยจริงๆครับผมเอิญวัดใหญ่แม่มันเร็วเหลือเกินนะเวลาหมดแต่ยังไม่หมดเวลานะยังมีต่อนะผมผ่านไปแค่เพียง3อันดับเท่านั้นนะโอ้โหแต่ต้องบอกว่า คลิปหน้ามีอีก3อันดับเรามาลุ้นดูกันครับผมขอ แอบบอกไว้หน่อยมีขวัญใจมหาชนด้วยนะฮะ3อันดับว่า ปีนี้ใครจะเป็นคนได้ที่1ไปครองนะผม EP หน้า3อันดับกับ3เรื่องราวจะเป็นของใครบ้างและใครจะเป็นที่1ของขวัญใจมหาชนในกาลครั้งหนึ่ง Award 2024 นี้ติดตามกันดีนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับอย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกด Super Thanks ให้เราด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานในปีใหม่นี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ Happy New Year สวัสดีครับ